ต่อกันนะครับกับการลงขดลวดชุดสตาร์ทนะครับ สำหรับชุดสตาร์ทก็จะลงคร่อมชุด run นะครับอ่าลงคร่อมชุด run มาทาง ซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อ่าสมมติว่าต้น run อยู่โปนที่หนึ่งนะครับ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ นะครับอ่า ขดสตาร์ทกับ โช้คนะครับก็จะมาลงครอบนะครับก็มาลงชุดแรกนะครับก็จะลงที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าสิบเอ็ดมาออกสิบสี่นะครับ อันนี้ต้น S ต้นอ่าอันนี้สามเส้นนะครับ รวมอยู่กันอ่าโช้คหนึ่งโช้คสอง นะครับอันนี้ต้น แล้วก็จะมาออก อ่าออกจากสิบสี่ก็จะมาเข้าช่องอ่าขดที่สิบนะครับแล้วก็ อ่ามาที่ขดที่เจ็ดนะครับออกจากขดที่เจ็ดนะครับก็จะมาเข้า ขดที่สามนะครับแล้วก็ออกขดที่หกนะครับ ที่หกก็เข้าเข้าขดที่สองนะครับ อ่า แล้วก็ออกขดที่ อ่าสิบห้านะครับ อ่า ก็ปลายก็จะออกปลายสตาร์ทก็จะมาออกที่ขดที่สิบห้าอันนี้ไม่ใช่นะครับ อ่าอันนี้ปลาย อ่าปลาย S นะครับอ่า หลายท่านที่เคยลงเราก็น่าจะจำได้นะครับเหมือนกันนะครับ อาตาลีสายออกหน้าเลย นะครับอ่าเดี๋ยวเราชุดแรกมาก่อนอันนี้เรา mark ต้น mark ปลายไว้ เราก็ใส่ให้มันถูกนะครับเวลาต่อสายจะได้ง่ายๆ ไม่หมุนกลับทาง อันนี้ฝั่งปลายอันนี้ฝั่งต้นน่าจะอยู่ฝั่งนี้ อ่าอันนี้ฝั่งต้นนะครับ มีสามเส้นนะครับอ่า อันดับแรกเราก็มาดูชุดต้นนะครับอ่าตรงนี้นะครับต้น ต้นรันนะครับเราก็ลงคร่อมปนที่หนึ่งกับปนที่สองนะครับก็จะ ลงคร่อมที่ จุดนี้นะครับ อย่าอย่าไปคร่อมชุดสุดท้ายกับชุดที่หนึ่งนะครับมันจะหมุนกลับทางทันทีนะครับว่าสนามแม่เหล็กมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตัดยาวไปนิดนึงอ่าเล็มออกนิดนึงครับ การลงลวดผมก็จะลงข้างที่ถนัดนะครับบางท่านก็ลงฝั่ง ก่อนนะครับผมลงฝั่ง ซ้ายมือก่อน หลักสำคัญของ การลงขดลวดนะครับ ก็คือทิศทางการลงนะครับของพัดลมนะครับ แต่ถ้าเราลงทีละโปนนะครับเราไม่ต้อง ตกใจนะครับถ้าต่อไปทีหลังนะครับ เพราะสามารถจับมาต่อกันได้ ตลอดนะครับ ถ้าลงทีละโปนก็ต้นต่อต้นปลายต่อปลายนะครับ ระหว่างขด ระหว่างโปน แล้วนะครับสำหรับชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองอันนี้ไว้กลับไปไว้ด้านหลัง โปนที่สองนะครับ เดี๋ยวเอาแผ่นกั้นออกก่อน นะครับข้อดีของการใส่แผ่นกั้นปิดไว้ก็ จะช่วยให้ทำงานง่ายนะครับลวดมันไปลงร่อง โดยไม่ตั้งใจ อันนี้เราก็รวบมานะครับ จะเห็นได้นะครับ จากจุดนี้นะครับ สำหรับที่สองนะครับก็จะมาเข้า ร่องที่ สิบนะครับ เข้าร่องที่สิบออกร่องที่เจ็ดนะครับ ถ้ามือใหม่ก็เขียนเลขร่องไว้ได้เลยนะครับ ถ้าทำไปนานๆก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ต้องระวังนะครับ เห็นไหมครับ ผ่านกัน ลวดบิดนะครับอย่าลวดบิดนะครับต้องคอยคอยระวัง
จะเอาออกมา มันก็มีใครเขียนผักบ่อยู่ในหัน โอ้ยอย่างก็บอกยายตลาดนี่ มันก็ย่างโอ๊ะมันก็ไม่ได้ มันแล้ว
อ่านี่ทิศทางนะครับต้องขออภัยด้วยครับมีเสียง แทรกเข้ามาบ้างครับ เสียงข้างๆบ้าน
ลอกตามแค่ว่าอยู่นั่นแหละ จะเอาอะไร
อ่า
จะลองถามแค่ว่าอยู่ แค่ว่าจะไปไล่มันนี่ ไล่มันมันก็ลองถามแค่ว่า
เช้านี้ผมก็จะลงตัวนี้เสร็จก็จะพักนะครับก็ตอนเย็นก็มาต่อสายกันนะครับ มามัดเชือกต่อสายกัน ครับก็ต้องไปทำงาน แล้วนะครับ สำหรับท่าน ที่ อยู่ในกลุ่มเรียนนะครับ ก็พยายามเข้ามาศึกษา นะครับ จะได้ ได้ประสบการณ์นะครับ ศึกษาแล้วก็ฝึกทำไปด้วยนะครับ ดูเยอะๆเอ่อก็ไม่เท่ากับลงมือทำครั้งหนึ่งนะครับ ดูหลายๆครั้ง พอลงมือทำ เราก็จะรู้ข้อผิดพลาดของเราเลย นะ ชุดที่สามนะครับ ก็หลายๆท่านที่ขนาด จับมือทำก็ <laughs> ยังไม่เป็นก็มีนะครับ เพราะของพวกนี้ต้องอาศัยการฝึกฝน เดือนสองเดือนนะครับ เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ แต่ถ้าจะมาทำ <coughs> อย่างรวดเร็วก็มักจะไม่ ถ้า ไม่พื้นฐานไม่ดีก็ จะไม่ค่อยสำเร็จนะครับ แต่ก็เราก็ฝึกกันไปครับ ฝึกดูบ่อยๆครับ ดูแล้วก็จะ พยายามดูแล้วก็ หาอุปกรณ์มาฝึกทำนะครับ ตัวไหนหาไม่ได้ก็ถามมาได้ครับ ทักเฟซผมมาก็ได้ ผมก็จะหาอุปกรณ์การฝึกให้นะครับ ตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับ ลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนก็มีค่าเท่ากันนะครับ จริงๆผมก็ ยัดไปแล้วผมก็จะแก้ก็ไม่แก้หรอกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ทิศทางถูกละ จริงแต่ถ้าเราทำ ทางต่อไปก็เอาขึ้นข้างบนไว้ ครับจะได้ดูง่ายๆเราครับ แต่เมื่อมัดเชือกแล้วก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมครับตอนนี้ คอยระวังนะครับ บางทีลวดมันปิ้นนะครับ ปิ้นขึ้นมานะครับ กดลงไปนะครับ อ่า อ่าแล้วปนสุดท้ายนะครับ สำหรับปนสุดท้ายอ่ะอันนี้เราจัดลวด เราให้ดีนะครับ ให้ไปเกี่ยวกันอะไรนะครับ ตอนนี้ยัง ทำมอเตอร์ปั๊มลมตัวหนึ่งยังไม่สำเร็จอยู่นะครับ เพราะลวดแข็งมากเพราะเดิมเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับใช้เบอร์เดิมไม่ได้เลยครับผมต้อง ผมจะต้องหาลวด เบอร์อ่อนมาใช้นะครับเบอร์เล็กมาใช้สอบ พันคู่เอา นะครับกด run เสร็จไปแล้วล่ะเหลือกดสตาร์ทต้องแก้ไข เพราะการพันมาจากโรงงานนะสามารถใช้เบอร์ใหญ่ได้แต่การพันมือ ใช้เบอร์ใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะจำกัดด้วยพื้นที่แล้วก็ การ นั่นนะครับการลงลวด อันนี้เป็นขดสุดท้ายนะครับขดตรงนี้ที่ออกปลายรัน นะครับจะย้อนกลับมาตรง ช่องสล็อตที่สิบห้าครับ
เห็นของมุมนี้แป๊บๆนะเออนี่เด้ โอ้ยทางกับบ่เบิ่งจักหน่อยที่ยางต่ำพัดลมหัวแตก มันเบิ่งกับโทรศัพท์หลาย มองนั่นแห้งพกๆจักหน่อยมันยางต่ำหัวลังทางแตกเด้อ
อ่าเรียบร้อยนะครับสำหรับ ชุดสตาร์ทนะครับ
พาแว่เอ้ยพาแว่
เราก็มาจัด แต่ง จัดให้เข้ารูปนะครับเห็นครับ ก็ออกปลายสายออกมาก็จะมีทั้งหมดแปดเส้นนะครับกับต้นสี่ปลายสี่นะครับ
ไอ้โอ้ย โอ้โหโอ้โหเก่งแต่ตั้งเลย
อ่าอันนี้ให้ดูวงจรกันอีกครั้งนะครับสีแดงจะ อ่าสีแดงก็จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ วิธีการวางนะครับ ท่านไหนวาดสวยๆก็ไปวาดใหม่อีกครั้งนะครับในส่วนนี้วาดเราไว้ดู นะครับวาด วาดแล้วถ้าสงสัยว่าวาดถูกไหมก็ส่งมาตรวจได้นะครับ ครับโพสต์มา จะช่วยดูให้ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เรามาต่อกันกับการต่อ มัดเชือกแล้วก็ต่อสายนะครับ ต่อปลายสายตรงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณนะครับกดไลค์ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ